อ่าที่ยอดอย่างต่างๆเนาะที่เขามีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ
สินค้าโอท็อปครับพี่น้องปลาส้ม
รู้สึกว่า
ปลาแห้ง ปลาสดปลาร้า
แปดพรรคนี่เขาให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับหนี้สินเนาะของประชาช
ทายเอาแม่ค้านำแม่เด้อจ้า
<laughs>
นคนไทยเพราะว่าสิการ
ปลา
ทายแม่ค้านำแม่นี่ผู้เฮ็ดนี่
เปลี่ยนของข้าราชการ คน
ปลาแดก ปลาแดกอันนี้
เพราะว่า
ปลาแดก ปลา
เฮ็ดอีหยังนี่ค่ะ
เขาประชุมกันแถลงข่าวกัน
เป็นแต่ เฮ็ดละโงกอยู่
ที่สิงหานี่
บ่นะ มันน่าจะเป็นเห็ดอิหยัง
อ่าช่วงนี้ก็สิประชุมเรื่อง
อั่น เห็ดคือจั่งเห็ดเฟืองนี่มากกว่าเออ
เนาะ
นะครับพอมี
เห็ดเฟือง
สภาพผู้แทนราษฎร
เก็บมาเบิ่ง
ครับ
เห็ดเฟืองคือมาออกอยู่นี่ แสดงว่ามันมีเชื้อ
นะครับ
แม่นอยู่บ่ค่ะ
แม่นเห็ดเฟือง ตัวเห็ดเฟืองเลยล่ะนี่ แต่ว่ามันคือมีดอกเดียว
<laughs> อันตัวล่ะ
สิพออ่อมพอแกงแหน่ก็บ่
ซื้อหาหนึ่ง <laughs> เฮ็ดกะ
แต่ก่อนก็บ่มีรัฐบาลเนาะ
ปลา ปลา ปลาแดกหยังครับนี่
แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมามี
ปลาเขื่อนเฮานี่ล่ะค่ะ ปลา
เอา
บ่มี
ขาว
สำหรับ สำหรับเฮ็ดหยังนี่
เพราะว่า
แกงเฮ็ดแจ่วบองกิน
ผู้ใดที่เขาคาดว่า
ก็ได้ค่ะ
กระปุกละเท่าใด
ช่วยแล้วโดยเฉพาะกับเรื่อง
ร้อยหนึ่งคือค่ะ
ร้อยหนึ่ง
แม่นอันใหญ่นั่นจึงสองร้อย
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ในตัวรัฐบาล
หม้อนี่ก็ร้อยเบิดค่ะนี่
มันเป็น เป็นปลาอิหยังนี่
ปลาขาวเขื่อนเฮานี่ล่ะค่ะปลาหางแดง
จังว่าในแปดพรรค
อ๋อ ปลาหางแดง
นะครับเพิ่นจะมีมากันทุกพรรคเนาะมิฉะนั้นเรื่องของเฮาจะเสนอเสนอ
หางแดงหางขาว
ปลาแดกจักปีครับนี่
พรรคพรรคการเมืองนะครับเสนอเขา
ปีกว่าสองปีนี่ล่ะค่ะ
สู่การพิจารณาในการเมืองแต่เขาไปหาเสียงอยู่ในพี่น้อง
หอมหอมเลย มันเป็นล่ะ
นอกพรรคก้าวไกล
เป็นแล้ว
บ่มีปลาแดกใหม่อยู่นี่มีแต่ปลาแดกเก่า
ตอนนี้เขาประสานทุกทิศทาง
เดี๋ยวส่องมาก่อน
เพราะว่าต้องให้มันเป็นลูกค้าเอาไปเพิ่นกินเลยนะ
ผู้ประสานงานนะครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้อิหยังแท้นี่
คือกัน
คือกัน อันนี้คือมีขี้หลายกว่า
นายกหรือว่า
โอ้มันปลาตัวหน่อยนะคะมันมัน
อืม
ช่วงใด
อันนี้สองร้อย
แม่นค่ะ อันนี้เป็น
อันนี้คือเป็นตอนใหญ่ปลาหยัง
เป็นปลาตัวใหญ่ค่ะ
ก็สิ
อ๋อ ปลาตอน
อืม ตัวนั้นเป็นตัวหน่อยสองนิ้ว
แจ้งกำหนดการมานะครับ
ตัวนี้ก็สิตัวใหญ่ซ้ำนี่ซ้ำนี่
ให้เฮาเดินทางขึ้นไปพบ
ป๊าด ยกถังใหญ่ก็มี
ค่ะแบบนี้แบบนี้ก็มี
อันนี้เพิ่นขายเป็นโลบ่ครับหรือจั่งใด
ค่ะแม่นค่ะ เป็นโล
อืม
ปลาส้มก็มีอยู่ที่
ถ้าถ้าโล โลละเท่าใด
น้ำตอนกะห้าสิบบาทค่ะ ถ้าเอาแต่ตอนก็ร้อยหนึ่งน้ำกับตอนก็ห้าสิบจังซี่นะมันครึ่งต่อครึ่ง
อ่า อ่าโลโลโลละห้าสิบ
ค่ะแม่น
ปลาแดก
ตัวนั้นเป็นปลาส้ม
ถ้าเพิ่นอยากได้มีเบอร์โทรติดต่อบ่นี่
ได้ได้มี
มีเนาะ
ค่ะเป็นประจำ
นี่นี่ปลาส้ม
อันนี้เป็นปลาส้มค่ะ
อุ้ย หอม หอมอันนี้เนาะ
ค่ะขายขายทุกมื้อค่ะ ตัวนี้เอาไปส่งตลาด
ตลาดใดแหน่ครับผม
ไปทิ้งไม้หม่องเดียวจ้ะ
อ๋อ ศรีเมืองใหม่
แม่นไปส่งแม่ค้าปุ่มพ่วง เขากลางคืนนะค่ะหกทุ่ม
อ๋อ ไปส่งยามมื้อคืนเลยบ่
แม่นแกงก็ออกมา
เพิ่นขายเป็นโลหรือขายเป็นจั่งใด
เป็นโลค่ะม่วนโลละร้อยมันก็จะมีส้มตอนส้มบด
เป็นปลาหางแดงเบิดบ่หรือปลาหยังแหน่
ปลาตะเพียนก็มีค่ะ หางขาวจะเป็นตะเพียนปลาตะเพียนปลาปาก
ถ้าเราสิเอาหางแดงเบิดเดะได้บ่
ได้ได้ค่ะแห้งหลายค่ะ ตอนนี้
แม่นบ่
แม่น
อ้าว เอาปลาหางแดงร้อยหนึ่ง
อันได้ละเดี๋ยวเอาให้
ใส่ถุงให้ เดี๋ยวไปเอาเงินก่อน
ตัวนี้เป็นส้มตอน
ใส่อันปุกนี่กินได้ยามใดนี่
กินเลยค่ะ
กินได้เลยเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้ข้างเทิงนี่เด้อัน
คือกันคือกัน
เปิดให้เบิ่งได้ไหมค่ะ
เดี๋ยวนะคะถ้าจะเอาตัวใหญ่จัมโบ้อยู่นี่เพราะว่าตัวนี้ต้องแพ็คไว้นี่ค่ะ มันจะเป็นจังสีน้ำเพราะว่าลูกค้ามาก็หยิบให้เลยนะคะเถื่อมันมาเถอะ
อ๋อ แบบตัวใหญ่ๆจั่งซี้ก็มี
มีจ้ะมี
เฮ็ดถุงละเท่าใด
อันนี้สูตรละร้อยที่ค่ะนี่นี่เฮ็ดเป็นสูตรไว้
ชุดละร้อย อู้ตัวใหญ่หลายมันสิกินบ่เบิดบ่แซ่บ
คือ
เอาตัวน้อยๆนี่ล่ะนี่
แม่น <laughs> มากตัวตัวน้อย
ตัวน้อยๆไปห่อใบตองหมกนี่
โอ้ยค่ะค่ะเอาตัวนั้นละ
อันเปิดให้เบิ่งแหน่อันนี้ กับอันนี้แม่สน
ตัวนี้ก็สิบ่น้อยแห้งเลย
ใส่เปิดให้เบิ่งก่อนนะ
ไอ เดี๋ยวนะคะ
แวะ อั่น ตลาดขายส้มปลาปลาแดกข้างทางพี่น้อง
ค่ะอยู่ไสค่ะนี่มาเที่ยว
พู้นอยู่อุบล อั่น อยู่ อั่น ทางเมืองตะกาญพู้นครับผม
โอ้บ่คะ
เออ
นี่ค่ะ
โอ้ งามอยู่ตั่วล่ะ
โอ้ขายดีค่ะมันจะขายดีส่วน
เอาเมือลองเบิ่งจัก
นี่ตัวนี้จะเป็นรุ่นนี่
เออ รุ่นใหญ่เติบเนาะ
แมน
ถ้านี่น้อยกว่าบ่ ตัวนี้หรือส่ำกัน
ตัวนั้นสิน้อยกว่าอยู่ค่ะน้อยกว่านี้ได้รุ่นสองนี่
เอาเอาตัวน้อย
ตัวน้อยแล้วค่ะเนาะตัวนี้มันมันสิเป็นปลากระเทิน
เออเอาตัวน้อย แม่นแม่นมันตัวใหญ่
ค่ะเพิ่นมัก
อัน
เพิ่นก็มักสีกปลากันนี้อยู่บ่ค่ะ <laughs> คันมักสีกก็เอาตัวน้อย
เออ แม่นแม่นตัวน้อยเด้อ เอาหมกใส่ใบตองพอได้ พองามงามแซ่บแซ่บนะ
ค่ะ
ใส่เปิดเบิ่งก่อนนะ
มาเรื่อยอยู่บ่ค่ะนี่
อั่น เดือนละเทื่อสองเทื่อ
ความหอมติค่ะนี่ความน้ำขึ้น
อืม จักมื้อครับมันจั่งส้ม
นี่ค่ะ
อืม
นี่มันก็
แม่ค้าเพิ่นโชว์ให้เบิ่งพี่น้อง
ฮอดขวบ
โลละร้อยเด้อ
อืมตัวนี้
นี่ส่ำนี่กำลังพอดี
แม่น
อืม เอาร้อยหนึ่งเด้อแม่เด้อ
เอา
เดี๋ยวผมไปเอาเงินก่อน
จ้าจ้า
นี่ล่ะพี่น้องผู้ใดแวะมาทางหน้าเขื่อนเลยเขื่อนมาจักหน่อยหนึ่งจักโลรึแม่จากหน้าเขื่อนมานี่
ประมาณโลโลกว่าสองโลล่ะค่ะร้านแรกนี่ <laughs> ร้านแรก
โลหนึ่ง ร้านแรก มีจักร้านแถวนี่
ร้านเดียวนี่แหละค่ะ
เออ ทางนู้นเขาเจ้าขายอิหยังน่ะ
อันนั้นเป็นผู้ได้รับผลกระทบค่ะเพิ่นก็
อ๋อ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ต้อย เจ๊ต้อย แม่ค้าพาไปเบิ่งปลาหางแดงพี่น้อง
มาตามมา
<laughs> ได้เข้าไปเบิ่งข้างในนำ โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณแม่ค้าหลายๆครับ เพิ่นเตรียม อันนี้ปลาส้มหรือปลาแดกนี่แม่ เป็นถังเป็นถังนี่ผสมหรือปลาแดก
โอ้ยแถมอีหลีค่ะ มือแม่นแม่นโลสองขีด
นะครับกินกิน
แถมนี่เลยค่ะ
นอกประเทศชาติได้มีการพัฒนา
นี่ค่ะ
โอ้ปลาสดๆก็มี
แม่นค่ะนี่เลย
อันนี้ขายโลจั่งใดครับนี่
นี่บอกไอ
นะครับเวียดนาม
โลละเจ็ดสิบบาท
นะครับเกินหน้าไทยเฮา
โลละเจ็ดสิบบาท
แม่น
แต่ก่อนตามไทยอยู่ประมาณสี่สิบ
ตัวนี้คั่วแล้วล่ะค่ะ ตัวนี้บ่ทันได้คั่ว
เดี๋ยวนี้
แล้วแต่ผู้เพิ่นมัก ผู้คนก็เอาแบบนี้เพิ่นก็เอาไปคั่วเองเพิ่น มีแต่หางแดงค่ะมื้อเช้าได้แต่หางแดง
ว่าเขามีค่า
แล้วแต่ละมื้อบ่คือกันเนาะแม่นบ่
แม่นบางช่วงบางช่วงก็สิได้แต่หางแดงเบิด
คุณธรรม
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ปลายอดนิยมอะค่ะ
แม่นอยู่ ปิ้งก็แซ่บเนาะมัน
ค่ะ
นะครับเฮ็ดให้ประชาชนคนในชาติได้รับ
อันนี้ก็ ตัวนี้มันที่สิเอาให้เพิ่น
หยังนะครับ
ตัวนี้หางขาวหางแดงแต่มันเป็นตัวหน่อยนะคะ
ไป อ๋อ
ตัวนี้เฮ็ดสมหน่อยตัวนั้นก็เฮ็ดสมใหญ่เอาไปขายสดน้ำนะคะ
อือฮึ
ขายบ่เบิดจึงเอามาแปรรูปจังซี่ติค่ะ
คันถ้าเราแล่แล้ว แล้วมันบ่อันนี้เราก็ยามมื้อแลงมาเราก็เอือบเอา
แม่นค่ะแม่น
เอือบ
เฮ็ด
โลละเจ็ดสิบคือกันบ่
แม่นค่ะราคาเดียวกัน
อา
ทุกคนนะครับ
เบอร์โทรแหน่แม่ใส่เบอร์โทรไว้ให้แหน่
โตขนาด
ศูนย์หกสี่ค่ะ กดโหลด
ศูนย์หกสี่อ่าบอกไปเลย
หกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่
หนึ่งแปดสี่เก้า
หนึ่งแปดสี่เก้าเดี๋ยวผมสิเอาลงไว้ในนี้ล่ะ
จ้า หอมเนี่ยแอ
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็นปลาเค็มเหมือนเห็ดไปที่นี่เขาก็ปรุงออกไปหน้าบ้านนะคะ
อ๋อครับ
เขาก็มักไว้
ไปตัวมึงตายวัดแน่
เราก็เอาวางไว้ในร่มจั่งซี้ได้เลยเนาะ
ผู้เขานั่นส่วนชาติ
เพราะว่าเอาไว้เอาไว้ตากแดดมันเปื่อยแล้วค่ะ
ปลาแดกเปื่อย
เขาบอกเป็นผู้นำในช่วงวัย